กองทัพอากาศไทยเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่มีชื่อเสียงด้านการผสมผสานระหว่างความดั้งเดิมและนวัตกรรม และการปรับปรุงเครื่องบินขับไล่นอร์ทรอป F-5E F Tiger II ในปี 2026 หรือที่เรียกว่า Blade 2026 คือหลักฐานที่ชัดเจนขององค์การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เครื่องบินลำนี้ซึ่งมีประวัติการใช้งานมาตั้งแต่ปี 1970 ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดจนกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สามารถต่อกรกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในช่อง Dash Moto วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรายละเอียดเชิงลึกของ Blade 2026 ทางด้านเทคโนโลยีวิศวกรรมและขีดความสามารถทางยุทธวิธีที่ทำให้มันกลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญของกองทัพอากาศไทยในปัจจุบัน รูปลักษณ์ภายนอกของ Blade 2026 ยังคงไว้ซึ่งโครงสร้างหลักของ F-5E F Tiger II ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาแบบ 2 เครื่องยนต์ความเร็วเหนือเสียงและมีความคล่องตัวสูงแต่ภายในของมันกลับถูกปรับเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมด ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดาแต่เป็นการเกิดใหม่อย่างแท้จริงกองทัพอากาศไทยได้ร่วมมือกับพันธมิตรต่างประเทศในการติดตั้งชุดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งหมด ระบบเรดาร์ทันสมัยและความสามารถในการติดตั้งอาวุธยุคใหม่ ซึ่งทำให้มันเทียบชั้นได้กับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4 รุ่นใหม่ๆ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดคือภายในห้องนักบิน Blade 2026 มีจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันแบบดิจิทัลแทนที่มาตรวัดแบบเข็มแบบเก่า ข้อมูลเกี่ยวกับยุทธวิธีการนำทางและสถานะของระบบอาวุธถูกรวมไว้ในรูปแบบที่อ่านง่ายและตอบสนองรวดเร็ว นักบินสามารถรับรู้สถานการณ์รอบด้านได้แบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในภารกิจที่มีแรงกดดันสูง นอกจากนี้ระบบ HUD หรือ Head Up Display ก็ได้รับการอัปเกรดให้เป็นแบบความละเอียดสูง ทำให้นักบินไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมายแม้ในระหว่างการโจมตี อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือระบบเรดาร์ Blade 2026 ได้รับการติดตั้งเรดาร์ Elta L M2032 ซึ่งเป็นเรดาร์ควบคุมการยิงที่ทันสมัย ให้ความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินในระยะไกล เรดาร์นี้สามารถติดตามเป้าหมายหลายจุดพร้อมกัน และนำวิถีขีปนาวุธระยะไกลได้ทำให้เครื่องบินสามารถโจมตีได้ก่อนที่คู่ต่อสู้จะรู้ตัว ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด Blade 2026 ติดตั้งระบบเตือนภัยเรดาร์ RWR ซ็นเซอร์เตือนขีปนาวุธ และเครื่องปล่อยเป้าลวงอัตโนมัติ ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อปกป้องเครื่องบินจากการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถี นอกจากนี้ยังมีระบบเชื่อมโยงข้อมูล Data Link ที่ช่วยให้ Blade 2026 สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินและหน่วยบัญชาการอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนและประสานภารกิจในสนามรบ ด้านโครงสร้าง Blade 2026 ยังคงความได้เปรียบในเรื่องของขนาดที่กระทัดรัดและน้ำหนักเบา ตัวเครื่องได้รับการปรับปรุงเพื่อรองรับน้ำหนักของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ มีการเสริมความแข็งแรงให้กับล้อช่วงล่าง ระบบไฮดรอลิกและการเชื่อมต่อกับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ J85GE21 จำนวน 2 เครื่องได้รับการซ่อมปรับปรุงใหม่ เพื่อให้แรงขับคงที่และตอบสนองได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในภารกิจบินต่ำ ในส่วนของอาวุธ Blade 2026 สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่อย่าง AIM 120 AMRAAM สำหรับการต่อสู้ระยะไกล และ AIM-9 Sidewinder สำหรับการรบแบบประชิดนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ระเบิดนำวิถีด้วย GPS และขีปนาวุธ AGM-65 Maverick สำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดินความสามารถนี้ทำให้ F5 กลายเป็นเครื่องบินรบแบบหลายบทบาทอย่างแท้จริง Blade 2026 ยังสามารถติดตั้งท่ออดเล็งเป้าหมายแบบขั้นสูง เช่น LITENING หรือ Sniper Pod ซึ่งช่วยให้สามารถตรวจจับเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงในเวลากลางคืน หรือสภาพอากาศไม่ดี นักบินสามารถใช้เลเซอร์ชี้เป้า และวิเคราะห์ภาพเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและลดผลกระทบต่อพื้นที่โดยรอบ ในด้านการฝึกฝนกองทัพอากาศไทยได้ใช้เครื่องจำลองการบินที่มีความสมจริงสูง ทั้งแบบจำลองห้องนักบินและการฝึกด้วยเทคโนโลยี VR ซึ่งช่วยลดต้นทุนการฝึกและเพิ่มความปลอดภัยในระหว่างการเรียนรู้ นักบินยังสามารถบันทึกข้อมูลภารกิจเพื่อใช้ในการประเมินผลหลังฝึกบิน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง ในเชิงยุทธศาสตร์ Blade 2026 มีบทบาทสำคัญในการป้องกันน่านฟ้าและการแสดงแสนยานุภาพของไทยในภูมิภาค ถึงแม้กองทัพอากาศจะมีเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง JAS 39 Gripen อยู่แล้ว แต่ Blade 2026 ก็ทำหน้าที่เป็นกำลังเสริมที่คล่องตัว ตอบสนองรวดเร็ว และมีต้นทุนในการดูแลรักษาต่ำเหมาะสมอย่างยิ่งกับภารกิจที่ต้องการการปฏิบัติการทันที เช่นการสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศและการ